สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงสัตว์ประหลาดที่ผมชอบในแต่ละซีรีส์ของอุลตร้าแมนยุค New Gen นะครับ หลายคนก็น่าจะรู้นะครับว่าซีรีส์ยุค New Gen เนี่ยมันมีสัตว์ประหลาดใหม่น้อยมาก แล้วก็เอาสัตว์ประหลาดตัวเก่ากลับมาใช้บ่อยมากครับ นอกจากนี้ก็ยังมีสัตว์ประหลาดบางตัวที่กลับมาในร่างใหม่อีกด้วยครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาบอกนะครับว่าผมชอบสัตว์ประหลาดตัวไหนบ้าง แต่ผมจะนับแค่สัตว์ประหลาดตัวใหม่เท่านั้นนะครับ ตัวเก่าไม่นับครับ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆครับ ถ้าใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลยครับ ก็มาเริ่มกันที่ซีรีส์ของอุลตร้าแมนกิงกะนะครับ โดยผมจะขอนับภาคกิงกะแล้วก็กิงกะ เอส ถือว่าเป็นภาคเดียวกันนะครับ โดยสัตว์ประหลาดที่ผมชอบที่สุดในซีรีส์นี้ก็คือเชฟเพอร์ดอนครับ ก็เป็นสัตว์ประหลาดที่ปรากฏตัวมาในตอนแรกสุดของซีรีส์กิงกะ เอส นะครับ และก็เป็นสัตว์ประหลาดที่อยู่ฝั่งเดียวกับอุลตร้าแมนด้วยครับ ในส่วนของดีไซน์ ผมก็ขอบอกก่อนนะครับว่าผมเป็นคนที่ชอบก็อดซิลล่ามากครับ แล้วสัตว์ประหลาดตัวเนี้ยมันมีองค์ประกอบหลายอย่างที่ทำให้ผมนึกถึงก็อดซิลล่าครับ ผมเลยชอบตัวนี้เป็นพิเศษครับ และมันยังสามารถเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นดาบเพื่อให้อุลตร้าแมนวิกตอรี่สามารถใช้เป็นอาวุธได้อีกด้วยครับ ต่อมากับซีรีส์อุลตร้าแมน X นะครับ โดยสัตว์ประหลาดที่ผมชอบที่สุดในซีรีส์นี้ก็คือกรีซ่าครับ ซึ่งก็ปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ถือว่าเป็น last boss ของซีรีส์อุลตร้าแมน X ครับ ก็เป็นสัตว์ประหลาดที่ดีไซน์สวยมากเลยครับ แล้วในซีรีส์ก็โหดมากด้วยครับ คืออุลตร้าแมน X ใช้ร่างสุดยอดจัดการยังจัดการไม่ได้เลยครับ แถมจัดการอุลตร้าแมน X ได้แบบราบคาบเลยครับ และทั้งเสียงหัวเราะแล้วก็การเคลื่อนไหวของมันก็ทำให้สัตว์ประหลาดตัวเนี้ยมีความหลอนไปในตัวด้วยครับ ซึ่งผมชอบมากครับ แต่ร่างที่เห็นอยู่ก็ถือว่าเป็นร่างสองของกรีซ่านะครับ มันยังมีร่างแรกกับร่างสุดท้ายอยู่นะครับ โดยร่างแรกก็มีลักษณะเป็นก้อนหนามอะไรสักอย่างนะครับ ส่วนร่างสุดท้ายผมคิดว่ามันแอบเทอะทะไปหน่อยนะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมเลยชอบกรีซ่าร่างสองที่สุดนะครับ มันลงตัวสุดแล้วอะต่อมากับซีรีส์ของอุลตร้าแมนออฟนะครับ โดยสัตว์ประหลาดที่ผมชอบที่สุดในซีรีส์นี้ก็คือกาแล็กตรอนครับ แต่จะบอกว่าเป็นสัตว์ประหลาดก็ไม่ใช่นะครับ มันคือหุ่นยนต์ที่มีรูปร่างเป็นสัตว์ประหลาดนะครับ โดยปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ สิบสี่ ของซีรีส์ครับ ขอบอกเลยว่าเห็นตั้งแต่ครั้งแรกผมก็ชอบทันทีเลยครับ คือองค์ประกอบทุกอย่างอ่ะ คือมันสวยมากเลยครับ แถมก็เป็นสัตว์ประหลาดที่ไม่สิ ต้องเรียกว่าเป็นหุ่นยนต์ที่ปรากฏตัวมาในอุลตร้าแมนภาคหลังๆบ่อยตัวหนึ่งเลยครับ ต่อมากับซีรีส์ของอุลตร้าแมนจีดนะครับ โดยสัตว์ประหลาดที่ผมชอบที่สุดในซีรีส์นี้ก็คือซีกันครับ ปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ สิบสี่ ของซีรีส์ครับ เป็นสัตว์ประหลาดที่ถูกควบคุมโดยเอเลี่ยนชาโดครับ ซึ่งเอเลี่ยนชาโดก็ปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์อุลตร้าเซเว่นนะครับ บอกเลยว่าผมชอบดีไซน์ตัวนี้มากเลยครับ มันดูโฉบเฉี่ยวดีครับ และมีความเป็นสัตว์ทะเลด้วยครับ เพราะว่าดีไซน์มันดูคล้ายกับว่าจะเอาดีไซน์ของปูกุ้งหรือว่าฉลามมารวมกันด้วยครับ ต่อมากับซีรีส์ของอุลตร้าแมนรูฟนะครับ โดยสัตว์ประหลาดที่ผมชอบที่สุดในซีรีส์นี้ก็คือกรีโจโบนครับ ปรากฏตัวครั้งแรกในตอนแรกสุดของซีรีส์ครับ แน่นอนครับว่าดีไซน์คล้ายกับก็อดซิลล่าแบบนี้ผมเลยชอบเป็นพิเศษครับ และนอกจากนี้กรีโจโบนก็ยังมีร่างอัปเกรดอีกสองร่างครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วผมชอบร่างนี้ที่สุดนะครับ มันดูลงตัวสุดแล้วครับในหลายๆด้านอะ ต่อมากับซีรีส์ของอุลตร้าแมนไทกะนะครับ โดยสัตว์ประหลาดที่ผมชอบที่สุดในซีรีส์นี้ก็คือ กิก้าเดลอสครับ ซึ่งก็เป็นหุ่นยนต์ที่มีหน้าตาคล้ายสัตว์ประหลาดนะครับ ปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ สิบสี่ ของซีรีส์ครับ ดีไซน์ตรงช่วงลำตัวมันทำให้ผมแอบนึกถึงเซตตอนในบางครั้งนะครับ แต่ถ้ามองโดยรวมก็ถือว่าใช้คู่สีได้สวยดีครับ และความสามารถของมันก็โกงมากเลยครับ คือลำแสงอุลตร้าแมนทำอะไรไม่ได้เลยครับ เพราะว่าถ้าอุลตร้าแมนยิงลำแสงใส่มันก็จะดูดไปเป็นพลังให้ตัวเองได้ครับ ต่อมากับซีรีส์อุลตร้าแมนเซตนะครับ โดยสัตว์ประหลาดที่ผมชอบที่สุดในซีรีส์นี้ก็คือ เอเลี่ยนบารอสซ่าครับ ก็ไม่ใช่สัตว์ประหลาดนะครับ แต่เป็นเอเลี่ยนครับ โดยปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ สิบ ของซีรีส์ครับ ในส่วนของดีไซน์ก็พอใช้ได้ครับ แต่ที่ผมชอบจริงๆก็คือบทบาทครับ บทจะน่ากลัวก็น่ากลัวครับ แต่บทจะฮาก็ฮาลั่นบ้านเลยครับ คือสุดแล้วครับตัวนี้ และที่สำคัญก็คือกลับมามีบทบาทบ่อยมากเลยครับ คือมีรุ่นที่สอง รุ่นที่สาม รุ่นที่สี่ มาเรื่อยๆครับ หนำซ้ำยังไปปรากฏตัวในซีรีส์ของ Ultraman Trigger พร้อมกับ Ultraman Set ด้วยครับ คือตามหลอกหลอนเซตแบบยาวเลยครับ และตอนที่มันตะโกนบารอซ่าบารอซ่าครับ โคตรติดหูเลยครับ ต่อมากับซีรีส์ Ultraman Trigger นะครับ โดยสัตว์ประหลาดที่ผมชอบที่สุดในซีรีส์นี้ก็คือ Trigger Dark ครับ คือมนุษย์ยักษ์แห่งความมืดนับเป็นสัตว์ประหลาดไหมผมไม่รู้นะครับ แต่ถ้านับผมก็ชอบ Trigger Dark ที่สุดแล้วครับ ปรากฏตัวช่วงท้ายของตอนที่ สิบ ในซีรีส์ครับ ก็ถือว่าเป็นร่างมืดของ Ultraman Trigger นะครับ แต่ว่าส่วนที่เป็นความมืดถูกแยกออกมาจากตัวของ Trigger แล้วก็มาอยู่ในตัวของ Ignis แทนครับ จึงทำให้ Trigger Dark ก็ได้กลายมาเป็นพันธมิตรกับ Ultraman Trigger ในที่สุดครับ ดีไซน์เรียกได้ว่ามีความดุดันมากเลยครับ สมกับเป็นนักรบแห่งความมืดเลยครับ ต่อมากับซีรีส์ของ Ultraman Decker นะครับ โดยสัตว์ประหลาดที่ผมชอบที่สุดในซีรีส์นี้ก็คือ Sphere Saurus ครับ ปรากฏตัวมาในตอนแรกสุดของซีรีส์ครับ ถ้าไม่นับแขนที่ดูใหญ่ผิดปกติแล้ว ผมคิดว่า Sphere Saurus อ่ะเป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดที่ดีไซน์โอเคที่สุดแล้วครับ ในซีรีส์ Decker และสุดท้ายกับซีรีส์อุลตร้าแมนเบลซ่าครับ ซึ่งผมขอบอกก่อนเลยว่าผมชอบสัตว์ประหลาดหลายตัวในซีรีส์ของเบลซ่ามากครับ แต่ว่าในคลิปนี้ผมต้องเลือกตัวที่ผมชอบที่สุดมาหนึ่งตัว และตัวที่ผมเลือกมาก็คือ เกเบลกาครับ ซึ่งปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ สิบเอ็ด ของซีรีส์ครับ ในส่วนของดีไซน์ก็มีลักษณะเป็นปลาดาวนะครับ ซึ่งทำให้ผมนึกถึง Starro ของค่าย ดี ซี เลยครับ และในส่วนของความสามารถก็ถือว่าโกงใช้ได้เลยครับ คือความสามารถคล้ายๆกับมูโต้ของ Monsterverse นะครับ ที่ทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดหยุดทำงานได้ชั่วขณะหนึ่งนะครับ คือโกงมากเลยครับ ถ้าเบลซ่าไม่ได้อาวุธใหม่ เกเบลกาก็ถือว่าเป็นศัตรูที่รับมือยากอยู่พอสมควรครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิปนี้ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ และถ้าชอบสัตว์ประหลาดตัวไหนในซีรีส์ยุค New Gen ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ สุดท้ายถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ